ภาพรวมของภาคอุตสาหกรรมในจังหวัด Lampang ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคอุตสาหกรรมนะครับเซรามิก ไม้ผ้านะครับ เสียงตอบรับจากความสนใจของผู้ประกอบการในโครงการ Energy Point 3 เนี่ยก็ค่อนข้างมีการตื่นตัวกันนะครับ เพราะว่ามีการประชาสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งในสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมเอง และเครือข่ายในจังหวัด Lampang ก็ได้รับความสนใจครับ เพราะทางผู้ประกอบการก็ทราบว่ามีตัวอย่างผู้ประกอบการเก่าๆที่เข้าโครงการไป 1-2 ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยได้รับประโยชน์จริงๆนะครับ โดยได้รับการสนับสนุนในการเปลี่ยนเครื่องจักร นะครับได้งบประมาณในการสนับสนุนถึง 30% รวมถึงผลประโยชน์ที่ได้จากการเปลี่ยนเครื่องจักรไปแล้วเนี่ยสามารถลดค่าพลังงานของเขาได้อีกนะครับ รวมถึง สิทธิประโยชน์ต่างๆที่ได้สะสมแต้ม point ยังมีสิทธิประโยชน์อีกมากมายสำหรับผู้ประกอบการที่เข้าโครงการครับ
ครับสำหรับผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศนะครับที่สนใจโครงการ Energy Point นะครับสามารถไปติดตามที่ Energy Point Channel นะครับสามารถกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับกดทุกอย่างนะครับที่สามารถดำเนินการได้เนี่ยเพื่อที่จะ รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างครบถ้วนนะครับก็ขอเรียนเชิญครับ